ชั่วโมงนี้นอกจาก Facebook จะได้รับความนิยมจากคนไทยมากๆแล้ว แอปแชร์ภาพสุดฮิตอย่าง Instagram ก็มาแรงไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนทำอะไร ก็จะต้องเช็คอินตามด้วยแชะภาพ แล้วกดแชร์กันแบบทันสถานการณ์สุดๆ ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ใช้งาน Instagram ของไทยพุ่งสูงปรี๊ดเกือบ สอง ล้าน user แล้วค่ะ และล่าสุดได้มีการจัดอันดับ สิบ เมืองที่มีประชากรเล่น Instagram มากที่สุดในโลก ผลสรุปว่า กรุงเทพติดอันดับ สอง รองจากนิวยอร์กเลยทีเดียว ซึ่งสถานที่ที่ฮอตฮิตในการแชร์ภาพและเช็คอินก็คือสยามพารากอนนั่นเองค่ะ ที่กระแส ไอ จี บูมขนาดนี้อาจเป็นเพราะเหล่าดาราคนดังของไทยมากมาย ให้ความสนใจกับแอปแชร์ภาพนี้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตอนนี้ก็มีดาราหลายคนที่ยอด Follow ไอ จี ทะลุ หนึ่ง ล้านไปแล้ว อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ยอด Follow ล่าสุดอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบ เรียกได้ว่าทะลุ สอง ล้านไปอีกเจ้าแม่แฟชั่นสาว ชมพู่ อารยาเอฮาเกต ต่อกันด้วยพระเอกหน้าหนวด บอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์ นางเอกสาวพูดตรงตรงพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์ และตลกสาวสุดฮาตุ๊กกี้ชิงร้อย ก็ทะลุล้านแล้วเหมือนกัน เธอได้โพสต์ภาพคนที่ติดตามในอินสตาแกรมที่พุ่งสูงถึง หนึ่ง ล้านคน พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่า ขอบพระคุณผู้ที่ติดตามติชม และมีเจ้าของ ไอ จี นี้ไว้เป็นเพื่อน ยอดหนึ่งล้านไม่เคยคิด ขอบคุณนะคะที่ Follow ดีใจมากค่ะ หน้าตาแบบนี้ยังมีคนสนใจ แต่ล่าสุดสาวใสคู่จิ้นไมค์พิรัชต์อย่างออมสุชา ก็เพิ่งทะลุล้านไปหมาดๆค่ะเมื่อคืนนี้ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของออมเลยก็ว่าได้ เพราะกระแส fever ซีรีส์ Full House Thailand วุ่นนักรักเต็มบ้าน ดังไกลทั้งบ้านเราและต่างประเทศ จนยอดวิวใน YouTube ของซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในหลักพันล้าน จนไม่แปลกใจเลย ที่ยอด Follow ไอ จี ของสาวออม จะทะลุล้านเช่นเดียวกัน